ฉะนั้นบริเวณเขียนตัวนี้นะคะเก็บสมุดก่อนค่ะเดี๋ยวเรามา อ่านนะคะอ่านจับใจความสำคัญ นะคะ ในเรื่องราวของลักษณะของนกกางเขนที่นักเรียนจะได้เรียนรู้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะฉะนั้นก่อนอื่น เด็กๆคะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้ในเรื่องราวของความหมาย คะ นักเรียนอ่านพร้อมกันดีกว่าหนึ่ง สอง สาม การจับ การอ่าน การอ่านจับใจความสำคัญฟังให้ดีนะ นักเรียนต้องจับประเด็นสำคัญของเรื่องที่นักเรียนอ่านค่ะโดยผู้อ่านคือนักเรียนต้องสรุปเนื้อหาและแนวคิดของเรื่องนี้ได้อ่านแล้วก็จับใจความสำคัญให้ได้นะคะ ทีนี้เมื่ออ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากอ่านเรื่องแล้วนักเรียนคะนักเรียนสามารถ ตอบคำถาม คะตอบคำถามหรือ หรือนักเรียน เล่าเรื่องด้วยภาษาของตนเองให้ผู้อื่นฟังได้อย่างเข้าใจ คะเช่นนักเรียนอ่านหนังสือมา สี่สิบหน้านะคะสรุปใจความสำคัญให้เพื่อนฟังเท่านั้นไม่ได้เอาทุกขั้นตอนที่เขียนมาเลยนะคะก็จับใจความสำคัญเท่านั้นนะคะทีนี้ หลักในการอ่านจับใจความสำคัญ นะคะมีอยู่ไม่มากมาย นะคะนักเรียนก็จำได้แล้วนะคะหลักในการอ่านจับใจความสำคัญสิ่งแรก สิ่งแรกคืออะไรคะ ถ้านักเรียนจะอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งสิ่งแรกนักเรียนต้องทำไมเอ่ย มีสมาธิ คะมีสมาธิและ ความตั้งใจในการอ่าน ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะถ้านักเรียนไม่มีสมาธิ นะคะขณะนี้นักเรียนมีสมาธิหรือยังคะ มีหรือเปล่าลองสำรวจดูตัวเองสิ ตอนนี้มีสมาธิหรือเปล่าครับ ถ้าใครไม่มีสมาธิในการเรียน หนูก็ทำไมคะจับใจความสำคัญของเรื่องไม่ได้แต่ถ้านักเรียน มีสมาธิ และตั้งใจฟังหรือตั้งใจอ่านนักเรียนก็จะจับใจความ ของเรื่องที่อ่านหรือที่ฟังได้นะคะอันนี้ต้องมีสมาธิและตั้งใจในการอ่านนะคะ ต่อไปข้อต่อไปก็คือ ตั้งคำถาม นะคะ ข้อสองตั้งคำถามและตอบคำถามในขณะที่อ่าน ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนอ่าน อ่านจับใจความสำคัญในเรื่องราวของนกกางเขน ค่ะนักเรียนก็ต้องตั้งคำถามเอ๊ะทำไมนกกางเขน จึงต้องมีนกกางเขนบ้าน ทำไมนกกางเขน บ้าน ตัวผู้และตัวเมียมันจึงมีรูปร่างต่างกันเพราะอะไรคะแล้วก็หาคำตอบเองเข้าใจไหมคะ เมื่อเราอ่านแล้วเราก็ต้องสงนนิดนึงหยุดตั้งคำถามด้วยตนเองว่าทำไมมันเป็นเช่นนั้นเพราะอะไรคะ หลังจากนั้น คะ ฝึกตั้งคำถาม และคิดคำตอบอย่างมีเหตุผล เกี่ยวกับเรื่องที่อ่านเพื่อช่วยให้มีสติปัญญาเฉียบแหลมนั่นเองคะ เมื่อเราอ่านแล้วตั้งคำถามแล้วเราก็ต้องหาคำตอบ ด้วยตนเองอย่างมีเหตุผล เพราะอะไรนกมันจึงแตกต่างกันเพราะอะไรก็ต้องเอาเหตุผลขึ้นมา อ้างนะคะนักเรียนเรียนวิทยาศาสตร์แล้วนะคะเอาตั้งสมมุติฐาน สงสัยอะไรแล้วก็หาข้อมูลหาความจริงนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นถ้าเป็นเรื่องราวที่สำคัญ ค่ะถ้าเป็นเรื่องราวที่สำคัญเราก็ควรที่จะ จดบันทึก เนื้อหาสำคัญเพื่อช่วยให้ ช่วยในให้ในการจำนั่นชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอ่านกันดีกว่าค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะนักเรียนจดบันทึกเนื้อหาสำคัญเพื่อช่วยในการจำเช่นเรื่องของนกใช่ไหมคะ สมมติว่านกเรื่องนี้ มีใจความสำคัญอย่างไรจับใจความสำคัญของเรื่องนกให้ได้นะคะ เสร็จแล้ว อ่านจบแล้วนะคะ เราก็ต้องมาสรุปว่า นกเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้าง คะ ไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นแล้วครับนะคะ นะคะ อ่านจับใจความสำคัญนะคะขณะนี้เอ๊ะ นักเรียนกำลังทำอะไรเอ่ยนะคะเอามาดูค่ะ การอ่านที่ดี การอ่านที่ดีนะคะ ผู้อ่าน ต้องจับใจความสำคัญของเรื่องให้ได้นะคะ เวลาอ่านนะคะนักเรียนต้องเว้นวรรคตอนนะคะอ่านเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะ เอ่ออ่านเสียงดัง ฟังชัด แล้วก็อ่านเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่อยู่ในข้อความให้ถูกต้องด้วยนะคะอ่ะพร้อมแล้วนะคะเอามาอ่านค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันดีกว่านะคะ อ่านจับใจความเรื่องนกกางเขนนะคะนกกางเขนนั้นเป็นอย่างไรนั้นนะคะเอาอ่านพร้อมกันค่ะ นกกางเขนที่เราพบเห็นนั้นเป็นประจำนะคะก็คือนกกางเขนบ้านที่เราเห็นตามสวนและบริเวณที่มีการเพาะปลูกเพราะว่าการเพาะปลูกนั้นจะมีหนอนตัวเล็กๆและมีแมลงมากัดกินใบผักค่ะนักเรียนก็ต้องพบนกกางเขนนะคะฉะนั้นเวลานักเรียนเลือกซื้อผักก็ควรจะเลือกซื้อผักที่ มีอะไรเอ่ย มี มีตัวอะไรนะมีตัวหนอนหรือตัวแมลงมันกัดใบแสดงว่าไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนั่นเองนะคะเอาต่อไปค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม นะในตอนเช้านะนกกางเขนจะส่งเสียงร้อง เสียงสูงเสียงต่ำเหมือนคนผิวปากเลยนะคะ เรากับเสียงเพลงที่ไพเราะนะคะบางครั้งมันก็จะทำเสียงโต้ตอบเหมือนกับคุยกันนะคะ เอาต่อไปค่ะ อันนี้เป็นภาพของอะไรเอ่ย อ่าภาพของนกกางเขนนั่นเองนะคะเป็นภาพที่สวยงามนะคะทำให้ธรรมชาติดูแล้วสดชื่นนะคะ อ่านค่ะ นกกางเขนส่วนมากนั้นจะอยู่กันเป็นคู่ นะคะ หรือนกเอี้ยงก็จะอยู่กันเป็นคู่เหมือนกันนะคะจะเห็นพบตามหลังคาบ้านตามต้นไม้เหล่านี้นะคะ เอาที่มาดู อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอันนี้คืออะไรคะ คืออะไรเอ่ยอันนี้คือ ไข่นะคะ อ่ามาดูอันนี้คือไข่ที่อยู่ในรังของนกกางเขนนั่นเองอ้าวมาอ่านต่อค่ะ รังของนก รังของนกทำด้วย รากไม้ใบหญ้าแห้งเพราะว่านกนั้น ไม่สามารถที่จะไปนำกระเบื้อง นำปูนมาทำรังได้ใช่ไหมคะเป็นสัตว์ก็ต้องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวก็คือไปหารากไม้มาหาใบไม้แห้งๆมาสานเป็นรังนะคะใช้ปากจิกทีละใบแล้วก็มาสานกันแล้วก็ใช้เท้าหรือเรียกอย่างว่าตีนใช่ไหมคะถ้ามนุษย์เราจะเรียกว่าเท้าแต่บางทีเราจะเรียก ใช้คำกษัตริย์ว่าตีนนะคะซึ่งอาจจะไม่สุภาพใช่ไหมคะก็ใช้เหยียบไปเหยียบมาแล้วก็สานรังนกฉะนั้นรังนกนักเรียนไม่ควรนำมา ไว้ที่บ้านนะคะมีบางรังนกบางรังเช่นรังนกของกระจาบใช่ไหมคะ ซึ่งทำงานซึ่งทำรังสวยงามมากนักเรียนก็ไม่ควรเอามาจาก รังของเขาเลยนะคะเอาไว้ประดับให้อยู่ตามต้นไม้ที่สวยงามดีกว่านะคะฉะนั้นรังของนกทำด้วยรากไม้หรือใบไม้ใบหญ้าแห้งนั่นเองเอามาดูค่ะลักษณะของนกกางเขนกันต่อค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามนกกางเขน ตัวเมีย วางไข่ครั้งละ สามถึงห้าฟอง ค่ะเปลือกไข่จะมีสี เขียวอมฟ้า มีจุดสีน้ำตาลแดงอยู่รอบๆ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของไข่ ของนก กางเขนนั่นเอง นะคะทีนี้เรามาดูนะคะทั่วๆไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูประเภทของนกกางเขนบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพของนกกางเขนบ้านนั่นเองนะคะ นกกางเขนตัวผู้ จะมีสีดำและมีสีขาว ใต้อก บนปีกและริมหางนะคะลักษณะของนกกางเขน นักเรียนครับนะคะอันนี้คือลักษณะนกกางเขนที่เราพบเห็นกันคือนกกางเขนบ้านตัวจะมี ตัวผู้นั้นจะมีสีดำแล้วก็มี ขนนะคะใต้อกนี้นะคะสีขาวบนปีกเห็นไหมคะบนปีกก็จะมีสีขาวแซมออกมานะคะแล้วก็ริมหางอีกด้วยนะคะทีนี้เรามาดู นกกางเขนตัวเมียบ้าง อันนี้มีเป็นนกกางเขน ตัวเมียนั้นมีลักษณะแตกต่างกับตัวผู้ค่ะ ลำตัวจะป้อมๆกว่านะคะแล้วก็มีสี คะ สีเป็นไงคะ อ่านกกางเขนตัวเมีย จะมีสีเทานะตัวจะมีสีเทา เอ่อเรียกว่านกกางเขนบ้าน นกตัวผู้จะมีสีดำสนิท แต่นกกางเขนบ้านตัวเมียนั้นจะออกเป็นสีเทาๆนะคะสีเทาเห็นได้ชัดนะคะทีนี้เรามาดูนกกางเขนอีกประเภทหนึ่ง เป็นไงคะ หายากมากเลยนะคะนกกางเขนดงหายากแล้วก็เป็นสัตว์สงวนอีกด้วย นะคะฉะนั้นนักเรียนดูนะ นกกางเขนตัวนี้หายากเพราะอยู่ในป่านั่นเองค่ะ อ่าอ่านพร้อมกันค่ะนกกางเขนอีกพวกหนึ่ง อยู่ในป่าลึก เราเรียกว่า นกกางเขนดงดงแปลว่าอะไรคะ ดงแปลว่าป่า เอานักเรียนชายนะคะนักเรียนชาย นกกางเขนนะคะมีสองประเภทนะคะกางเขนบ้านกับกางเขน ดงนะคะกางเขนป่านั่นเองนะคะอยู่ในป่าป่าลึกๆนั้นนะลำตัวมันก็จะไม่เหมือนกัน นะคะ แล้วก็สีของนกกางเขนนั้นก็ คล้ายคล้ายคลึงกันนั่นเองนะคะเอามาดูค่ะ อันนี้นกกางเขนดง ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของ ตัวผู้นะคะ อ่านพร้อมกันค่ะนกตัวตัวผู้มีสีดำ หางยาวกว่า นกกางเขนบ้าน ฟังให้ดีนะนกกางเขนดงตัวผู้นั้นหางจะยาวกว่านกกางเขนบ้าน ใต้อก ใต้อกคือมาตรงไหนคะใต้อกใต้อกนกกางเขนตัวนี้นะคะใต้อก ใต้อกจนถึงก้นก้นนกนี้นะคะจะมีสี น้ำตาลแดงน้ำตาลออกน้ำตาลผสมแดงแดงนั่นเองนะออกสีน้ำตาลแดง นะคะ อ่ามาดูต่อค่ะฉะนั้น ส่วนนกกางเขนตัวเมีย นะคะ ก็จะแตกต่างกับนกกางเขนตัวผู้เล็กน้อยนะคะอันนี้เป็นไงคะ แตกต่างกันแล้วอันนี้คือนกกางเขน ดงตัวไหนเอ่ย ตัวเมียนะคะนกกางเขนดงตัวเมีย ขนจะมีสี สีอะไรคะ สีน้ำตาลนะคะ อันนี้นกกางเขนดงตัวเมียขนจะมีสีน้ำตาล นะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนระหว่างนกกางเขนดงกับนกกางเขน บ้านแตกต่างกัน นะคะ เอามาอ่านสรุปตอนท้ายนิดหนึ่ง อ่านค่ะ นกกางเขน ค่ะนกกางเขนชอบกินแมลงและเป็นหนอนเป็นอาหารฉะนั้นมันจึงช่วยชาวสวนชาวไร่กำจัดแมลงที่ และหนอนที่มันทำอันตรายต่อพืชผักของเรานั่นเองนะคะฉะนั้น นะคะต่อไปนี้นักเรียนเห็นนกกางเขนที่ไหนนะคะไม่ควรไปทำร้ายมันนะคะฉะนั้นนับว่านกกางเขนนั้น เป็นประโยชน์ต่อชาวสวนชาวไร่ และยังช่วยประดับโลกของเรานั้น ให้สวยงามยิ่งขึ้น นะคะ ให้สวยงามยิ่งขึ้นเลยนะคะเอ๊ะเดี๋ยวเหลือเวลาอีกห้านาทีครูมีภาพมาฝากเด็กๆนิดนึงนะคะเอาเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูจากจอภาพนิดนึง นะคะมาดูจากวิชวไลเซอร์นิดนึง อ่ะขอภาพนิดนึงค่ะ อ่ะครูมีภาพมาฝากนักเรียนนิดนึง นะคะ อ่ะขอภาพจากวิชวไลเซอร์นิดนึงนะคะภาพนี้นะคะ ดูภาพนิดนึงจะให้นักเรียนดู นิดนึงนะคะ เป็นภาพเรื่องราวของ นกกางเขน นักเรียนดูก่อนนะ นักเรียนดูภาพนี้รู้สึกอย่างไรคะ ดูภาพนี้แล้วรู้สึกอย่างไร ตอบคุณครูหน่อยสิคะ โอบน้องๆอะไรเอ่ยภาพนี้นักเรียนเห็นภาพนี้แล้วนักเรียนมีความรู้สึกอย่างไร เป็นการโต้ตอบระหว่างนกกางเขนตัวผู้กับนกกางเขนตัวเมียนั่นเองนะคะคุณครูมาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะคะ เช้าวันหนึ่ง นกกางเขนตัวผู้นะคะตัวผู้นั้นนะคะเกาะอยู่บนกิ่งไม้แล้วก็ส่งเสียงร้อง อยู่นานมากเลยนะคะและแล้ว ก็ได้ยินเสียงนก ตัวเมียอีกตัวหนึ่ง ส่งเสียงรับนะคะแล้วก็ส่งเสียงทักทายกันนะคะนกตัวผู้บอกว่าวันนี้อากาศดีจังเลย นะคะทักทายนกตัวเมียนกตัวเมียจึงตอบว่าไงคะนกอีกตัวบอกว่า วันนี้รู้สึกว่าเบิกบานใจนะคะเป็นอากาศที่ดีมากเลยนะคะฉะนั้นเรื่องราวของนกกางเขนคู่นี้เป็นเรื่องราวที่น่าสงสารมากเลยนะคะเรื่องราวของนกกางเขนนั้นอยู่ในหนังสือ นะคะหนังสือเสริมนกกางเขนในห้องสูตรมีให้นักเรียนได้ไปอ่านนะคะเรื่องราวของนกกางเขนนี้เป็นเรื่องราวซึ่ง มีเด็กคนหนึ่ง นะคะครอบครัวของนกกางเขนตัวผู้นั้นถูกงูเขียวกินลูกนกหมดเลย นะคะส่วนนกกางเขนตัวเมียนั้นก็ถูกเด็ก ใจร้ายเอาหนังสติ๊ก ยิงนะคะยิงยิงนกตัวผู้ตายฉะนั้นนกสองตัวนั้นต่างต่าง แต่ละตัวก็ ขาดครอบครัวนะคะฉะนั้นนักเรียนอยากฟังเรื่องราวต่อไปนักเรียนไปหาใน เรื่องนิทานนะคะแบบเรียนในห้องสมุดนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะเอาละค่ะ เรามากิจกรรมกันนิดนึงนะคะมาดูจากจอภาพเหมือนเดิมนะคะ กิจกรรมนะคะกิจกรรมนะคะนักเรียน นะคะนักเรียนวาดภาพพร้อมระบายสี นกกางเขนบ้านหรือ นกกางเขนดงคนละหนึ่งภาพ เอาละคนละหนึ่งภาพนะคะ พร้อมอธิบายลักษณะสีของนก คะเราดูเรื่องราวของนกกางเขนแล้วดูลักษณะของสีของนกคะได้ไหมคะได้ไหมคะ ได้ไหมคะ นะคะวาดเป็นการบ้านยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้ ภาพนี้เป็นไงคะนักเรียนคะ ภาพนี้ นกกางเขนตัวนี้สีอะไรเอ่ย ลำตัวสีดำ และมีปีกสีอะไรคะสีขาวนะคะนักเรียนก็ทราบว่าอันนี้คือนกกางเขนอะไร นกกางเขนบ้านแล้วก็ทำไมคะบอกลักษณะของนกกางเขนว่า ตัวผู้จะมีสีดำ และมีสีขาวใต้อกบนปีกและริมหางอันนี้คือนกกางเขน มาตัวผู้นะคะ กางเขนบ้านนะคะและถ้าหากเป็นนกกางเขนอีกประเภทหนึ่ง นกกางเขนอะไรคะ อ่านกกางเขนดงหางจะทำไมกว่านกกางเขนบ้าน ยาวนักเรียนก็วาดภาพแล้วบอกว่าเขียนใต้ภาพว่านกกางเขนดง และอธิบายสั้นๆว่าอย่างไรคะ อ่านแล้วจับใจความสำคัญของเรื่องให้ได้คะ อ่านกตัวผู้จะมีสีดำหางยาวใต้อกและก้นมีสี น้ำตาลแดงอันนี้เป็นการ วาดภาพนะคะฉะนั้นการบ้านนะคะการบ้าน การบ้านของเราก็คือ นักเรียนไปวาดภาพ พร้อมระบายสีนกกางเขนบ้านหรือนกกางเขนดงคนละหนึ่งภาพพร้อมทั้งอธิบายค่ะเอาละค่ะฉะนั้นวันนี้ ค่ะมีเรื่องฝากสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ไปทำการบ้านวาดภาพนกกางเขนมา พร้อมอธิบายข้อสอง นักเรียนไปอ่านนิทานเรื่องนกกางเขนค่ะในห้องสมุดค่ะเป็นหนังสือเสริมการ